สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ วันนี้นะครับมาแนะนำชุดของร้านนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับ อยากตัดกับของร้านนะครับเซตแม่ลูกหรือว่าเซตคู่นะครับ ผู้ชายผู้หญิงนะครับอาแบกับอาเดะนะครับ วันนี้ขอประเดิมด้วย สีมอคค่านะครับ ใครสนใจสีมอคค่านะครับ สามารถมีรุ่นอะไรบ้างตัดเซตคู่นะครับ อะไรบ้างนะครับ ส่วนของผู้ชายจะเป็นงานแขนอ่าเป็นทรงกุรต้าแบบนี้นะครับ กระเป๋าหนึ่งข้าง แขนยาวแขนสั้นนะครับ ได้หมดนะนะครับ คอจะเป็นคอกลมมาลายูหรือเป็นคอปกนะครับ สั่งได้ผู้ชายนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทของผู้หญิงมาดูกันนะครับ สีมอคค่าหมดเลยนะนะครับอามีรุ่นนี้นะครับ รุ่นฟาริน นะครับ อันนี้รุ่นฟารินนะสามารถสั่งตัดสีมอคค่าได้นะครับ แล้วก็มินิกุรงนะครับอ่างานใหม่ของปีนี้มินิกุรงนะครับ สามารถสั่งตัดเซ็ตคู่ได้นะครับ ต่อไปอ่ารุ่นลายดอกนะครับเอารุ่นตัสนีมนะครับ สามารถสั่งตัดเซ็ตคู่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้งานใหม่นะครับมาดานี่นะครับ สามารถสั่งตัดเซ็ตคู่ได้นะครับ ของเด็กก็สั่งได้นะนะครับอ่าอันนี้รุ่นใหม่นะครับอ่าอันนี้จะมีติดเพชรตรงนี้ให้ด้วยนะครับ สามารถสั่งตัดเซ็ตคู่ได้ แล้วก็ อ่า นี่รุ่นนี้นะครับ งานเพชรสวยมาก งานใหม่ประจำปีนี้ชุดรายอสามารถสั่งตัดเซ็ตคู่ได้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ครับ สีบุตรีนะครับ สามารถสั่งตัดเป็นคู่ได้ ใครสนใจนะครับ ทักแชทสอบถามได้เลยครับ